ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ ในเรื่องของลำดับเลขคณิตเนี่ยก็จะมีสูตรในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตอยู่นะคะ สูตรเนี่ยก็จะมีอยู่ว่า an เนี่ยจะเท่ากับ a1 นะคะ บวกด้วย n ลบ1คูณ d คราวนี้เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ย คืออะไรกันบ้างนะคะ an นะคะก็คือแทนเป็นพจน์ทั่วไปหรือว่าพจน์ที่ n ของลำดับ นะคะ ต่อมานะคะ a1 นะคะก็คือจะแทนเป็นพจน์ที่ 1 หรือว่าพจน์แรก n นะคะก็คือแทนเป็นจำนวนพจน์นะคะ และตัวสุดท้ายเลยก็คือตัว d นะคะก็คือจะแทนเป็นผลต่างร่วมนะคะ ผลต่างร่วมเนี่ยก็คือวิธีการหาก็คือเกิดจากการนำพจน์หลังเนี่ยลบพจน์หน้านะคะที่อยู่ติดกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู โจทย์ในข้อที่ 1 กันนะคะ จงหาพจน์ที่ 12 นะคะของลำดับเลขคณิต เมื่อกำหนดให้ a1 เนี่ยเท่ากับ 3 d เนี่ยเท่ากับลบ5นะคะ ซึ่งในข้อนี้เราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยกำหนดมาให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยแทนลงในสูตรได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะเริ่มเลยเนาะ จาก an นะคะ เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d ค่ะ an ของเรานะคะ ก็คือเขาต้องการหา a 12 n ของเราก็เป็น 12 นั่นเองนะคะ ก็คือแทนจำนวนพจน์เนาะ n เท่ากับ 12 ก็ a 12นะคะ a 1ในที่นี้เราทราบแล้วก็คือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ 3 นะคะ บวกด้วย n ลบ1 n ลบ1 n เราเป็น 12 เนี่ย ดังนั้นลบไป 1 ก็จะเป็น 11 และ d ของเรานะคะ d dog ก็คือเป็นลบ5ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 3 นะคะ บวก นะคะ กับ 11 คูณด้วยลบ5ก็จะเป็นลบ55 นะคะ 3 บวกด้วยลบ55 เนี่ย ก็จะเท่ากับลบ52 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ สรุปค่ะ a 12นะคะ ก็จะเท่ากับลบ52นั่นเองนะคะ เรามาดูต่อในข้อที่ 2 กันนะคะ จงหาพจน์ที่ 20 ของลำดับเลขคณิต 3 8 13 18 นะคะ ข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาไม่ได้ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเรามาโดยตรง เราเนี่ยจะต้องมาวิเคราะห์จากโจทย์ว่า โจทย์เนี่ยเขากำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จากโจทย์เนาะ เรามาดู a1 กันก่อน a1 เนี่ยก็จะเท่ากับ 3 นะคะ เรารู้อะไรอีก อ่ะ d ของเราก็คือเกิดจากเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย d ของเราก็จะเป็น 8 ลบ 3 ก็เท่ากับ 5 อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้จากโจทย์เลยนะคะ ก็คือ n นะคะ n ของเราเนี่ยเป็น 20 จากนั้นเนี่ยเรามีข้อมูลครบแล้วนะคะ เราก็จะไปแทนลงในสูตร จาก an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1 คูณ d นะคะ n ในที่นี้ก็คือเป็น 20 นะคะ a1 ก็แทนเป็น 3 นะคะ บวกด้วย n ลบ 1 นะคะ ก็จะเหลือ 19 d ก็เป็น 5 นะคะ จากนั้นมาหาผลลัพธ์กันนะคะ ก็เป็น 3 บวกกับ 19 คูณ 5 ก็ได้เป็น 95 นะคะ 3 บวก 95 นะคะ ก็จะได้เป็น 98 นั่นเองนะคะ ได้ผลลัพธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเรามาสรุปกัน ก็บอกว่าพจน์ที่ 20 ของลำดับนะคะ เลขคณิตนี้ คือ 98 นั่นเองนะคะ เป็นไงคะ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม คราวนี้เนี่ยก็จะมีโจทย์ให้เราลองคิดอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นโจทย์ที่ ลองทำดูว่าเราสามารถเรียนไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ หากได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถมาบอกในหลังไมค์ได้เนาะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็จะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ